สวัสดีครับแม่ ถึง ถึงเราจะไม่ได้คุยกันนะครับ แต่ แต่ต้นก็คิดถึงแม่ทุกวันเลยนะ ก็ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงต้นนะครับ ต้นจะทำตรงนี้ต้น ทำให้เต็มที่เลย แม่ไม่ต้องร้องไห้ด้วยนะ เพราะว่า ต้นก็จะเข้มแข็งขึ้นเห็นเปล่าต้นไม่ร้องไห้แล้ว ก็ถ้าแม่ดูต้นอยู่ก็อยากให้แม่เข้มแข็งนะครับ แล้วก็ รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะแม่ต้นเป็นห่วงนะ พ่อด้วย พี่ออมพี่เอ็มด้วยก็ทุกๆคนเลยเป็นห่วงมาก แล้วก็ ขอบคุณแม่มากที่ ไปช่วยเชียร์ ทุกวีคเลยก็แบบทุกคนเป็นกำลังใจให้ต้นหมดขอบคุณมาก ก็ เราคงได้คุยกันนะแม่ ไม่ต้องห่วงต้นเต็มนี้ต้นทำเต็มที่อยู่แล้วครับ ขอบคุณแม่มากฮะรักแม่นะ